สวัสดีค่ะ วันนี้ถือฤกษ์ดีถือโอกาสดีเนาะก็ได้ไพ่สำรับนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ร่วมๆเกือบสามเดือนแล้วนะสำหรับไพ่สำรับของคชานันทาโร่นะคะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะ เอาแบบว่าแกะตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยว่าหน้าตาไพ่ข้างในเนี่ยจะมีความสวยงามแค่ไหนยังไงนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะที่เราเห็นกันที่ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค อ่ะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ จะอยู่ทรงประมาณนี้นะ มีเป็นลักษณะแบบได้มงคลมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแกะออกนิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็นกล่องเนาะ จะเห็นเลยว่า ดีเทลสวยงามนะคะ ตั้งแต่หน้ากล่องแล้วนะคะ แล้วก็นี้อ่า หรือใครที่สนใจต้องบอกงี้นะ ใครที่อาจจะไม่ทันในเรื่องของไพ่เอง แต่ชอบกล่องอ่าต้องบอกงี้ค่ะ ตอนนี้เองนะคะ ในส่วนของผู้จัดทำเองเนี่ยนะคะ เขาก็มีกล่องนะที่เขาสั่งผลิตมาแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีมีอยู่ในสต็อกอยู่นะคะ มีเฉพาะกล่องนะคะ ก็คือเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะนะ มีอยู่แล้วก็สามารถที่จะสั่งเฉพาะกล่องได้ราคาในเพจของผู้จัดทำเองที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือเฉพาะกล่องเนี่ยกล่องละหกสิบห้าบาท ใครสนใจลองทักเข้าไปได้นะคะที่ เพจนะคะที่เพจของทางผู้จัดทำเขานะคะรู้สึกว่าจะใช้ชื่อว่าคุณเติบโตคชานันท์นะคะ ลองไปดูกันละกันนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันเลยว่า ข้างในเป็นยังไง เเดิมทีต้องบอกก่อนว่า มีอีกสำรับหนึ่งนะคะ ที่สั่งมาเป็นสำรับที่ตัวเอง ไม่แกะ <laughs> นะคะ นี่เป็นสำรับที่สองนะที่สั่งมาเพราะว่าสำรับแรกเลยก็คือไพ่ขอบทองนั่นเองเป็นไพ่รุ่นแรกเลยนะคะ แต่ว่า เเป็นความตั้งใจของตัวเองที่จะไม่แกะเนาะแต่ว่าสำหรับเนี้ยก็ได้คุยกับทางผู้จัดทำเอาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าคือตัวเองเนี่ยซื้อมาก็คือเป็นลูกค้าเนาะซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำในส่วนของ วิดีโอให้นะคะ เพื่อว่าจะได้ให้ใครหลายๆท่านอีกใครอีกหลายๆคนที่สนใจในส่วนของไพ่ที่เป็นไพ่ทาโร่ ที่มีดีเทลเกี่ยวกับองค์พระพิฆเนศโดยตรงเนี่ยได้มาตัดสินใจกันว่าเอ๊ะ จะซื้อหาเก็บไว้กับตัวเองบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ อ่า โอเค นี่คือดีเทลข้างในนะคะอ่ะก็จะเห็นเป็น ภาพอย่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูความสวยงามของหน้าไพ่กันสักนิดนะคะ หลังจากที่เปิดกล่องออกมาแล้วเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ไพ่นะคะ รายละเอียดของไพ่นะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยว่า สีลายเส้นนะคะ ค่อนข้างจะ ปราณีตสวยเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้านะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ แสงน่าจะจ้าๆหน่อยอะแต่ก็จะยังเห็นอยู่นะคะ ด้านหลัง ก็ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะอาจจะติดแสงอยู่นิดนึงอ่ะส่วนด้านข้างเองก็จะเห็นนะคะ เป็นแนว glitter เนี่ยนะคะ ที่เราเห็นเป็นสีเขียวๆ เป็น glitter อยู่นะคะ ทั้งสองสี่ด้านเลย หน้าบนอะไรเงี้ยเห็นหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอขยับนิดนึง โอเคนะคะ ให้เห็นหน้าไพ่หน่อยว่า detail ไพ่เป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะ ยกตัวอย่างไปนะคะ สำหรับไพ่สำรับนี้นะก็ ดูจากหน้าไพ่แล้วจะสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่ามีไม่ใช่แค่เพียงในส่วนขององค์พระพิฆเนศนะคะ ก็จะมีในส่วนของเทพนะคะ อีกหลายๆองค์ด้วยนะคะที่เข้ามาอยู่ในสำรับนะคะ เข้ามาอยู่ในภาพที่วาดนะในสำรับนี้ด้วยนะคะ อ่ะเรียกว่าให้ดูพอหอมปากหอมคอเนาะ เพราะว่าทั้งสำรับค่อนข้างจะเยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าเวลาในส่วนของการใช้งานนะคะ อนอกจากความโดดเด่นที่มี glitter แบบนี้นะคะ หรือว่าสีที่ค่อนข้างจะชัดแล้ว ถามว่าถ้าไม่ได้มีรุ่น glitter มีรุ่นอื่นอีกไหม ไม่มี glitter ก็มีค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ ต้องแจ้งก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนข้างต้นเลยว่ารู้สึกว่าจะมีแค่สองสีแล้วนะคะ มีไม่กี่สำรับแล้วด้วยนะ ใครที่สนใจในเรื่องของงานพยากรณ์หรืองานสะสมก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองติดต่อผู้จัดทำเขาดูนะคะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนิดนึงว่า แล้วเวลาใช้งานจริงเนี่ย ลื่นดีไหมนะคะ อ่านี้ลองลองรูดให้ดูก่อนนะ ถือว่าส่วนตัวนะคะ โดยส่วนตัวของแม่โบเองเนี่ย ลองรูดดูก็ โอเคนะ ถือว่าโอเคสำหรับตัวเองนะคะ อ่ะ ก็ถือว่าชอบดีแหละนะ มันมีความลื่นไหลดีอะ เออ เนี่ยคุณดูสิ เห็นไหม ริ้วมันก็จะดูลื่นไหลดีนะคะ บางคนอาจจะใช้วิธีการเกลี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่นะ แต่ว่าอันนี้คือ อ่า ความชอบส่วนบุคคล <laughs> นะคะ เวลาที่จะเลือกไพ่หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะชอบรูดแนวไปอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูมิติของเขาเป็นยังไงกันบ้าง เห็นไหมคะ ก็ ทำได้ดีเลยทีเดียว สีสะท้อนออกมาสวยนะคะ สวยจับตาได้เลยนะคะนะสีประมาณนี้ทุกด้านด้วยนะคะ อ่ะ นะคะ โอเคนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ขอบคุณด้วยกับการติดตามรับชมในส่วนของรีวิวนะคะ ไพ่สำรับนี้นะคะสำหรับสำรับใหม่ของแม่โบโฮนะ ที่ ยังไม่ได้เปิดใช้เลย ยังไม่ได้นำมาใช้มาเลยนะคะ เอามารีวิวให้สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของไพ่ที่มีองค์พระพิฆเนศนะคะนะที่เน้นในเรื่องของภาพขององค์ท่านเลยนะคะ ก็ลองไปหามาไว้ได้จะเพื่อการสะสม หรือบางคนจะใช้เพื่อการพยากรณ์ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ เขาเรียกว่า ความพึงพอใจของตัวเองเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ ส่วนสำรับทองขออนุญาตไม่แกะนะคะ เนื่องจากว่า เป็นอีกสำรับหนึ่งที่ซื้อมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ตั้งใจว่าจะเก็บสะสมก็เลยยังไม่แกะเลยกล่องยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แต่ ใครที่สนใจลองไปหาดู รีวิวได้น่าจะมีคนรีวิวสำหรับทองเอาไว้บ้างแล้วนะคะอ่ะนะเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะเอาไพ่สำรับนี้ละค่ะ มาเปิดคำพยากรณ์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะว่า เเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเท่าที่ สังเกตมาหลายๆคนนะคะที่ใช้ไพ่สำรับนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า energy พลังงานของไพ่ดีมากๆนะคะ ดีมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องลองมาพิสูจน์กันสักครั้งหนึ่งด้วยตัวเองนะว่ามาเปิดให้เพื่อนๆแล้วเนี่ยพลังงานของไพ่เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเอาไว้โอกาสต่อไปแล้วกันเนาะวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครสนใจในเรื่องของไพ่สำรับนะคะคชานันท์ทาโรต์นะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของกล่องกล่องแบบนี้นะคะ เฉพาะกล่องอย่างเดียวนะคะ ก็ลองสอบถามไปทางผู้จัดทำได้นะคะ คุณเติบโตคชานันท์นั่นเองนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ กับศาสตร์มูคู่สติ by แม่โบโฮค่ะ